อ่านใจคนไม่ยากถ้ารู้10 ทริคสายลับ จากหนังสือทักษะอันตรายของสายลับที่จะทำให้คุณฉลาดขึ้น ไม่ว่าเขาจะโกหกเก่งแค่ไหน แต่ร่างกายมันแอบบอกอะไรบางอย่างอยู่ ถ้าอยากหัดอ่านใจคนอื่นได้ เข้าใจว่าเขารู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่จริงๆ ลองใช้10 ทริคจากสายลับเหล่านี้ดูรับรองจับพิรุธเก่งขึ้นทันที 1. เท้าหันไปทางไหนใจอยู่ทางนั้น เวลาเราคุยกับใครลองแอบมองเท้าเขา ถ้าเท้าชี้มาทางเราเขาสนใจอยากอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเท้าหันไปทางอื่นแม้ตัวจะหันมาเขาอาจอยากรีบไปมากกว่า 2. มือแตะคอไม่มั่นใจ เวลาคนรู้สึกไม่สบายใจจะชอบจับคอลูบหลังคอ เหมือนพยายามปลอบใจตัวเอง ถ้าเห็นแบบนี้แปลว่าเขาอาจกำลังไม่มั่นใจในสิ่งที่พูดอยู่ 3. เขาเลียนแบบท่าทางเราเขาชอบเรา เรียกว่า mirroring เช่น เรากอดอกเขาก็ทำบ้าง เราจิบกาแฟเขาก็ยกแก้ว เป็นสัญญาณว่าเขารู้สึกคอนเน็กกับเราแบบไม่รู้ตัว 4. หัวเราะง่ายเกินเหตุเขาสบายใจกับคุณ บางคนหัวเราะทั้งที่เรื่องไม่ได้ตลก นั่นเพราะอยู่กับเราแล้ว รู้สึกปลอดภัย หัวเราะเป็นสัญญาณของความไว้ใจแบบหนึ่งเลยล่ะ 5. เว้นจังหวะก่อนตอบกำลังคิดว่าจะพูดเวอร์ชั่นไหนดี โดยเฉพาะคำถามจี้ใจเช่น เธอรู้สึกยังไงกับเขา ถ้าอีกฝ่ายหยุดคิดนานแปลว่าอาจไม่ได้จะพูดความจริงทั้งหมด 6. สบตาแต่กระพริบตาถี่เครียดหรือกำลังโกหก คนที่พูดจริงจะสบตานิ่งกว่า ถ้าใครจ้องแต่กระพริบตารัวๆแปลว่าในใจไม่มั่นคงอาจกำลังปั้นเรื่องอยู่ 7. ตอบ ไม่รู้สิ ทันทีไม่อยากพูดเรื่องนั้น โดยเฉพาะคำถามที่ควรมีความเห็น การตอบแบบตัดบทอาจเป็นวิธีเลี่ยงคำถามที่ไม่อยากแตะ 8. เล่นของบนโต๊ะเบื่อหรือ เครียด เขี่ยปากกากดมือถือแกะฉลากน้ำ ถ้าไม่ใช่นิสัยประจำแปลว่าเขาไม่โฟกัสหรือรู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ 9. พูดถึงคนอื่นแบบแซะวันหนึ่งอาจแซะคุณเหมือนกัน ถ้ามีคนชอบนินทาแซะคนอื่นสนุกปาก ระวังไว้สักวันเราอาจเป็นประเด็นในวงนั้น 10. จำเรื่องเล็กๆที่เราพูดได้เขาใส่ใจ อย่างเช่นเราเคยบ่นว่าแพ้อะไรแล้วเขายังจำได้ นั่นไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือความใส่ใจแบบลึกซึ้ง